เป็นตาย่านแท้ เอาเป็นตาย่านแท้ ไปลูกไป ว่าเป็นตาย่านแท้ ตกใจเด้อว่ะ เนาะว่ะ สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ผู้ ว้า น้ำ เอ้า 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 น้ำท่วมนาเลยอันนี้ โอ้ ถ่ายปลาเดียว ปุ๋ย ขึ้นมาอย่างนี้นี่ เออ ขึ้นมายังปุ๋ย น้ำหลายเนาะ เบิ่งในอามู อามูเมือนะ ฮะ น้ำหลายแท้ ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ตั้งพวงเลยปุ๋ยเลย ปุ๋ย ปุ๋ย นี่ไหม พวงอะไรเธอนี่ เนาะ เอาวัดเนาะ เบิ่งเนี่ย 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 ประตูเราสิไถนาละ น้ำหลายเด้ มันไถหดนาแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อุ้ย เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง ตกเลย ตกเลย ตกได้ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ <laughs> คือบ่บอกอา ฮะ เฮ็ดหยังนะ คือบ่บอกอา ฮะ หล่าคือบ่บอกอาลูก ฮะ มาแม่ มาแม่ เฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะ อุ้ย อุ้ย ไผสินั่งอยู่หั่น มาหน่อยแม่ โอ้ย คนนี่ตั้งเชิงเลิงกันเลย หึ บอกว่าตั้งเชิงเลิงกันดิ พวกแน่ พวกแน่ ไอ้ตูน ไอ้ตูนเบิ่งอ่ะ ไอ้ตูนเดี๋ยวเบิ่งหน้านะพวกแน่ แล้วไอ้ตูนนั่งเบิ่งพุ่น ไอ้ตูนนั่งเบิ่ง เห็นบ่ลูก พวกแน่ ส่องดูไอ้ตูนน่ะ ตูนเบิ่งน้ำบ่ บ่แม่น ปุ๋ยหั่นเนาะ พุ่นน่ะ อย่าขึ้น อย่าขึ้น ไว้ซั่นน่ะ โน ลงมา ลง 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 ย่านได้ฮะ ย่านได้ฮะ ลงมาได้ไหม เออ อย่าเฮ็ดแบบนั้น เบิ่งแน่นกนะ เห็นว่านกเลย เห็นว่านกอยู่ไกลนะ โอ้ บรรยากาศดีแท้เนาะ จะคอยเบิ่งเด้อ วัด คอยเบิ่งไอ้ทิศเด้อ วัด คอยเบิ่งไอ้ทิศ คอยเบิ่งไอทิดมาเด้อ ไอทิดมาแต่นาเด้อ ไอทิด ทิดมาแต่นาได้ อุ้ย ฟ้าดังดิ้ว เห็นว่าฟ้าดัง ฮึ่งฮึ่งฮึ่ง เนี่ยนกลายฮะ นกลายฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไปใช่นะ ใส่เกิบ ใส่เกิบ เออ ขี้งัวแหละ ไป ไปเอาเกิบไป ผู้เกิบอีหลาน ผู้ในสั้นผู้ ไป ไป ไปเอา ไป ไปเอาเกิบนะ เฮ้ย อย่าเฮ็ด หลานนี่ เอา อย่าเฮ็ด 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 เจ็บหา เอา ใส่เกิบแล้ว ไปย่างบัดนี้ ย่างไปใส่กะย่างบัดนี้ ย่างเอา ย่างเอา อย่าแล่น ฮะ อย่าไปไกลเด้อ ย่านปุยได้ บ่นำได้ ย่านปุยได้ ไปไกลเด้อ ย่านเด้ ย่านปุยเด้ ไปไกลเด้อ มากลับมาเฮือนเฮาพี้ไว้ กลับมาพี้ ย่างเล่นเฮือนอาพี้ไว้ ย่างเล่นเฮือนอาพี้ ย่านได ตกน้ำได ตกน้ำเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ได บ่ย่านบ่ตกน้ำนะ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปเมือเฮือนอาไป งอกอีกเว้ย งอกอีก งอกอาอีก ย่านบ่ อีหล่าย่านบ่ ฮะ เออ ฮ้อนเลย ฝนตกแต่ว่าฮ้อน ป้าลุงเอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังนะ ถิ่มเด้อนะ ถิ่มเด้อ ก้อนหินนะเด้อ หินหยังนะเบิ่งหา ให้อาเบิ่งแน่ ถิ่มไหม ผู้นกอานอนเลย นกอา นกอานอนแล้ว วัด นกอานอนแล้ววัด นกอานอนแล้ว อันน่ะ อันน่ะ เห็นว่านกอานะ ถิ่มอันนั้นนะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นกอา ไปเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งนกก่อน มาไป ก้อนหินมันจะให้หมากินเนาะ เอาก้อนหินมันจะให้มันกินเลยอะ มันบ่กินแล้วเนาะ ก้อนหินเจ้าก็ได้ ปุยคาบยังมาน่ะ ปุยคาบยังนะ ฮะ ฝนตกได้ ปุย ปุย เอายังมาเบิ่ง คาบยังมาน่ะ เอาหนีไกลๆ ไหม อุ้ย นกตายไหมสินี่ เอาไปไหมปุย เอาไป ให้มันเอาไปลูก มันตายแล้ว เหม็นเหม็น เจ้ามันมาได้ใส่นะ มาแม่ มาแม่ เอ้ย อาบ่ได้ไปเด้อ อาย่านเด้ อู้ ผู้ไป ผู้ไป มาไว้ นี่ ไปเบิ่งนกนอน ผู้ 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 บ่ <laughs> ยังบ่ได้เมือเลย ผ่านเขาเดือนแล้ว อย่าได้ลูกไปใกล้ปุย ปุยมันกินนกนะ มันไปเอานกไม่ตายใช่ ไอ้ปุยนี่ มาแม่ปุยมันย่านเจ้าแย่งนะ โน่ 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 อุ้ย เบิ่งแน่ <laughs> มันแล่นน้ำอีปุยนี่ ปุยเอาไปกินไกลๆ แม่ ลงเด้อ เอ้ย ย่านเด้อ น่ะเด้อ ตกน้ำดิ ไปโลด บ่เห็นพ่อเห็นแม่ดิ หันอีปุยมันเอาไปแล้วฮะ พี่ พี่ เฮาไปลัดมันพี่ ไปลัดทางนี้ ลัดทางนี้ ผู้ไปลัดนำแม่จ้อยผู้ ไป ไปลูกไป ไปคุยกับป้าป๋าไว้ มึงเนี่ย ป้าป๋ามาแล้ว คุยกับป้าปาก็ เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ผมใหญ่บ่ เอ้า ถูกหัวได้ฮะ ถูกหัวได้ลูก โอ้ย หล่นใส่หัวเจ้าของนะ
ไผนี่
ไผน่ะ โอ้ย ตกใส่หัวเจ้าของนะ เรามาเก็บไพ่ เรามาเก็บกับไพ่
ไพ่มาแล้ว
ไอ้บุตรไปกดเงินนี่
ไพ่มาแล้ว
เรามากดเงินเลยเว้ย ญาติเรายังไงน่ะเรา
มาเก็บกับไพ่
ไปไปไป ไปเอาบิลไพ่ไป บ่ย่านกะยาลูก บ่ย่านกะยา เพิ่นเอาบิลไพ่ซื่อ
เรามาเก็บกับไพ่
<laughs>
บ่ตกใจเด้อ
ห่วย เว้าเป็นตาย้านแท้
เว้าเป็นตาย้านแท้
เว้าเป็นตาย้านแท้ ไปลูกไป ว่าเป็นตาย้านแท้ ตกใจเด้อว่ะ นะว่า ตกใจไว้เลยได้นี่เนาะว่า จะตกใจ ฮะ บ่
เฮือนไผเฮือนเฮาบ่
หมายที่จอย
หน่อยนี่เขาตีวะ เก็บเงินของเขาก่อน
นี่กระทงนี่ก็ 270,000 ปลาย
โอ้ ขึ้นหลายเนาะ จาก 8,000
หม้อก็จะมาเปลี่ยนใหม่
เจ้าบุญนาบอกให้เขาเปลี่ยนเลย
บ่ต้องรับผิดชอบได้ แต่เฮา เขาติเฮา เฮาพังมึงหลายเดือน
ของเฮาเท่าไหร่นะ เอาเงินกันเลย
413,000
โอนเงินมาจ่ายกับไพ่ไหม
พวกมีเอเนี่ยจับหลักสามหลักสี่ปั๊บ ผู้คน เพราะว่าไฟมันขึ้นราคาเด้อ คือเฮือนเพิ่นนี่ก็
หน่วยเท่าใด
มัน 300 กิโล มันตกอยู่กิโลหนึ่ง มันตะกี้มัน 648 เดือนนี้มันมาอยู่ 656 แล้วมันมาบวกกันว่า ไอ้ค่าบำรุงรักษานี่ แล้วก็มันมาบวกค่าอากร แล้วมันขึ้นตกอยู่กิโลหนึ่ง 1,050 กีบ 1,500 1,000 ปลายนะว่าแล้วกิโลหนึ่งนะ มันเลยขึ้น
กิโลหนึ่ง 1,000 ปลายเนาะ
บัดนี้ผู้ใดใช้หลายเกินก็มันสิขึ้นไปอีกเป็น 1,100
ก็ถ้าเฮาใช้แต่กลางคืน
นี่คือเฮือนของเจ้าเนี่ยมันก็ตกอยู่ 250 กว่ากิโลเลยนะ
น่าใช้แต่กลางคืนนะฮะ
มันจะอยู่พวกนี้อยู่ตลอดเด้
เออ เฮาไปบ่ดี เบิ่งสิเอาเงินจ่ายเพิ่นนี่ บ่ให้อาลง บ่ลงบ่ซะ
เฮือนนางสมบูรณ์ก็ตกอยู่ 500,000 ปลายเดือน
บ่
ไม่ได้ไป
เฮือนในกูปานก็ตกอยู่ 300,000 ปลาย พวกมีเอนักกว่าคน
เบิ่งลูกเบิ่ง
อันยังบ่ทันตู้นะ
ตู้ใด
ตู้แช่เฮือนของเจ๊น้อย
บ่ แพงบ่
512,000
บ่ ยังลูก ยัง ยัง
เห็นบ่ เห็นเขาลูกเตียง เห็นบ่ เห็นเขาได้ 3 ล้านปลาย
กินนก มันกินนก ปุยได้
ปุยกินนกบ่ลูก ปุยกินนก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ให้ขึ้นราคาแน่บัด
เท่าใดนะของเฮานะ
273,000
273,000
พวกใส่เฮือนธรรมดายังแสนปลาย แสนปลาย เฮือนแต่ข่อยนี่ก็แสนปลาย เฮือนหลังใหญ่ ย้ายใต้ดินได้น้ำกับไฟนี่เด้
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยวอาเอาเงินจ่ายเพิ่นก่อนลูก
พวกกันตู้แช่น้องตายแช่แล้วพวกขายเครื่อง 300,000 ปลาย
200,000 270,000 เท่าใด 50 อย่าได้ลูก อย่าจับปากมันได้ มันกินนกนะ บุญแต่อัน
โอ้ เดี๋ยวหามาหน่อย จะบุญทุกคนวะ เป็นไงแค่บาท
เบิดเท่านั้นจ้า
เป็นยังไงเนาะ บาทนี้เป็นไงเด้อ
เบิดเท่านั้น
เจ้าต้องนั่นใส่บาร์โค้ดเด้อบัดนี้ มันจั่งได้ทอน ปั๊บปั๊บ
ยิงเอาแล้วอ่ะ
โอ้ เอาเลย
ใส่คิวอาร์โค้ดแล้วอ่ะ ดีแต่ไปก็ไปอันนั้นออกแล้วมื้อนี้ คิดง้ออยู่ยันว่าจะแย่งมันลูก
เก็บเมื่อวานนี่ โอ้ย อายแล้วตายแล้วว่ะ เงิน
เงินติดโตอยู่ 20,000 กีบ
มาเด้อ
มาไม่ได้ มามามา
ตกขี้ตมนี่ลูก ตกขี้ตมนะ
ปุยนี่ก็สิกินเบิดก็บ่เบิดเนาะ อ้าย ปุยนี่ ยั่วโมโหวาดแหละ บ่ลูก
หลายแล้วมันเป็นกำมาเนี่ย
โอ้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อายังได้หลายกว่าเพิ่นบัดนี้ เบิ่งแน่วัด เดี๋ยวไอ้ทิดมาขอได้นี่ พอดีได้เงินใบน้อยนี่ใส่บาตร <laughs> บ่ได้มี
โอ้โห ลืมถือได้ 10,000 มาบาทนะ
ยายย่านแล้วเหรอบ่บัดนี้ เอาลูก ยายย่านแล้วบ่ <laughs> ยายย่านแขกแล้วบ่ ບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ກອດແມ່ ຊື້ມາໃໝ່ເດ້ຕິຈອຍ ເຮັດບືດເນາະ ບືດແຕ່ເງິນແຫຼະ.
ຂໍເງິນນຳປ້າມາຈ່າຍຄ່າໄຟແດ່.
ເຮືອນຊຸດນີ້ 500,000 ວະ.
ຫຼາຮ້ອນໄດ້ເສື້ອ.
ບັດຊິນອນແນວໃດ ເຂົ້າຫ້ອງໄດ້ແມ່ຈ້ອຍຕິ.
ໄດ້ບາດນີ້ໄປເກັບຄ່າໄຟ
ບັດຄ່າໄຟມາຕື່ນບໍ່?
ຕື່ນ ທັງເດືອນໄດ້ເດືອນ 5.
ດຽວມັນຮ້ອນບໍ່ໄດ້ ມັນຢາກເຂົ້າແຕ່ ນອນບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ນອນຫ້ອງ.
ນີ້ກໍຍັງເປີດຄືກະແຈ້ງແຈ້ງເຈົ້າອະ.
ເປີດຄູ່ມື້ແລ້ວ ຮ້ອນຊິຕາຍ. ລ້າງຫຼືບໍ່ລ້າງກໍເສຍຕິຈ້ອຍ ຄ່າໄຟ.
ລ້າງ ລ້າງໂສດ ລ້າງ ລ້າງກັນເສຍຄືເກົ່າ.
ຈ້າງ
ມີກະຖິ້ມຕີກັນ
ຈ້າງອີພາໄດ້ລ້າງ.
ເວົ້າຊື່ນະ ເວົ້າ.
ຍັງ 80 ເດີ
ເຮັດຫຍັງນະ ຄວັດຫຍັງນະ ບໍ່ຮູ້ ຫັ້ນ ສຽງຫຍັງນະ ສຽງຫຍັງ? ເປີດແຕ່ກາງຄືນນະ. ມີຕູ້ເຢັນແຫຼະ ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ກົດນ້ຳ. ໄປ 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 ລົດເພິ່ນມາເດ້. ນັ້ນແຫຼະ ໃຊ້ໄຟເບິດແລ້ວ ປ້ຳນ້ຳ ປ້ຳນ້ຳ.
ເດືອນຕໍ່ໄປມັນກໍຊິ 300,000 ປາຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຕະຫຼອດເດ້.
ປ້ຳນ້ຳເດ້ ຖ້າໄລ່ເປັນເງິນໄທກະປະມານ 400 ກວ່າບາດ. ຫຶ? ມັນບໍ່ໄດ້ຢາກເບິ່ງແຫຼະ ຫາ. ເອີ ມັນມານຳນ້ຳນຳຫຍັງແລ້ວ ໄຫຼມາ ຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍເຂົາກິນ ມັນກິນເດ້ຈ້ອຍ ກິນຜັກຫົມ.
ผักขมพร้าว เอ้า ยังกระติ้วก็ขาดครับ ใช่นะ ไปทางใดล่ะ ว้าย ทิ่มแม่ ล้างมือ ล้างมือ อีปุยดีกา คาบไปคาบมาอยู่ แตกหน่อแตกแหนงออกเลย ต้นไม้ได้ <laughs> ต้นไม้ได้ ถ้าได้ล้างก็ล้างไป มือน่ะ ล้างกระดกกระเดี้ย เบิ่งแน่ เบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักฮุ่งแม่ตัวนะ ใหญ่บ่ได้นี่ นี่เด้ ตัวนี้ซ้ำนี่ พอดีปลูกนี่ แม่จอยลกเลย
งัวกินเลย ก็มาหูมาสี่หมากลกได้ ตัวนี้ยังบ่มั่นใจ ยันเป็น
ยันเป็นตัวผู้ ยาวตื้อ ฟาด วาสนา นกไปแล้วเพิ่นว่า โอ้ย จักเขาไปทิ่ม ป้าไป ป้าไปขึ้นเตียงหน่อยป้า เถียงหน่อยป้า ป้า ป้า ขึ้นเถียงหน่อยป้า ขึ้นเถียงหน่อยป้า ใช่เถียงหน่อยอีหลานะ ป้าขึ้น เออ ย่านแขกป้า ขึ้นไปอยู่ตูบป้า ป้า ย่านแขก ขึ้นไปอยู่ตูบป้า ขึ้นไปง่อยเบิ่งกบป้า ย่านแขก ย่านแขก มาไว้ มาพี้ไว้ ย่านแขกเนาะ แขกมาเก็บเงินเนาะ กินอยู่เนาะ มาไว้ มาพี้ อ้าย มาเก็บเงินบาทเดียว อากระเบิดเฉย เงินนี่อยู่ ใช้บ่ได้ยากจักนิ เอาไปใช้นะ เอามานะแม่ แมวได้ทั้งนั้นนะ เอา มาไว้ ไว้ ไว้ อีหยัง ไว้ ไว้ แมว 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 ไป ไปถ่ายยูทูบหน่อย ไปถ่ายแม่จอยยูทูบหน่อยเนาะ ไปลูกไป บอกแม่จอยด้วยถ่ายยูทูบเด้อ ไว้
ย่านแขกเงินเนาะ
อู้ ย่านแขกเอาเงินเนาะ
เอาเงิน
เอาเงินใด
เอาเงินใด
ไป หาเด็กแม่จอยโอเคละไป ขึ้นไปปะนี่ โอเคว่ะแม่จอยว่ะ โอเค โอเคว่ะ อ่ะ ปลดเกิบ ปลดเกิบ โอ้ย ย่านแขกเอาเงินได้ว่ะ อึ๊บ อ่ะ ขึ้นไป ย่านแขกเอาเงินได้ แขกเก็บเงินได้
เก็บเงิน เก็บเงินได้
แขกเก็บเงินได้ เว้ย ไปเบิ่งกบดูหะ จะว่าหัวปลูปลูจักกบนะ ไปลี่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  เออ โอ้ นั่งลง นั่งลง โอ้ ลี่แขกแล้ว ลี่แขกแล้ว หลานน้อยลี่แขกแล้ว ป้า ผู้น้ำนี่ รีแขก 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 โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีก่อน เออ แพ้อานี่ เช็ดเหื่อ โอ้ ไปแล้วเนาะ ป้าลุง สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน